ขณะนี้คุณกำลังติดตามรับฟังโซนหนังสือ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โซนหนังสือพอดแคสต์ครับห่างหายไปหลายวันเลยทีเดียวท่านผู้ฟังต้องขออภัยจริงๆนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นเป็นหวัดไม่สบายครับเสียงแหบ แล้วก็ไปเจอกับปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กอีกเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้ เสียงนั้นแหบติดต่อกันมาแล้วก็มีไอด้วยติดต่อกันต่อเนื่องเลยนะฮะหลายสัปดาห์เลยต้องขออภัยนะฮะแต่วันนี้กลับมาแล้วท่านผู้ฟังครับวันนี้มาอยู่เป็นเพื่อนกับท่านผู้ฟังกันต่อผมไปเจอหนังสือเล่มนึงฮะเรียกว่าเป็นหนังสือที่ น่าจะเอามาเตือนตัวเองมาเตือนผมเองด้วยนั่นแหละนะฮะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นั่นเองก็เป็นคนที่นอนค่อนข้างที่จะดึกนะฮะแล้วก็พอนอนดึกติดต่อกันหลายวันเนี่ย น้ำหนักลดฮะน้ำหนักลดไปเยอะเลยผมเองเนี่ยขอบอกก่อนว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ กว่าจะทานอะไรแล้วน้ำหนักขึ้นมาทีหนึ่งนี่นะฮะคุณหมอเขาบอกว่าเผาผลาญดีเกินไปครับ ก็เลยทำให้กว่าน้ำหนักจะเพิ่มเนี่ยนะฮะก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรแต่ทีนี้เนี่ยเวลาลดนี่สินะฮะก็ลดลงฮวบฮาบเลยทีเดียวยิ่งไม่ได้นอนเนี่ยนะครับก็ทำให้น้ำหนักเนี่ยลดลงไปหลายหลายกิโลเลยทีเดียววันนี้พอไปเจอหนังสือเล่มนี้ครับเป็นเรื่องของการนอนครับ ก็ทำให้ได้มาเตือนตัวเองเหมือนกันว่าเราต้องมาให้ความสำคัญกับการนอนของตัวเราเองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> ในคืนนี้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวต้องรีบอ่านให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันก่อนเลยจะรีบไปเข้านอนกันแล้วนะครับหนังสือมีชื่อว่า Good Sleep Good Life นะครับนอนดีชีวิตดีครับ เป็นของคุณซอจินวอนครับเป็นผู้เขียนนะฮะท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเพื่อการนอนหลับอย่างถูกต้องครับของเกาหลีนะฮะเป็นกูรูด้านการนอนหลับอันดับหนึ่งของเกาหลีเลยแปลโดยคุณชนามาศ เพ็งสมบูรณ์นะครับเป็นผู้แปล หนังสือเล่มนี้ครับเขาจะเป็นหนังสือที่จะมาบอกเคล็ดลับในการนอนแล้วก็การนอนหลับเนี่ยมีผลดีอย่างไรกับเราบ้างรวมไปถึงความเชื่อผิดๆที่อาจจะเคยเชื่อกันบอกว่าการนอน หลับเพียง 3-4 ชั่วโมงนะฮะอาจจะท่องหนังสือก็แล้วแต่หรือว่าอาจจะต้องทำงาน หรือหาเงินอะไรก็แล้วแต่แต่ผลที่ตามมาในระยะยาวของท่านนั้นนะฮะในหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนเองก็บอกว่าส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของท่านเนี่ยเยอะทีเดียวเลยนะครับทางผู้เขียนบอกว่าจากผลการวิจัยในปัจจุบันนะครับพบว่าการนอนหลับมีอิทธิพลอย่างมากต่อสติปัญญาและพลังความคิดในเชิงสร้างสรรค์ เมื่อลองฟังเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จนะครับพวกเขากลับจะไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการนอนหลับเลย แต่มีปัญหาเรื่องของการมีสมาธิมากน้อยแค่ไหนต่างหากนะฮะอยู่ระหว่างที่ตื่นอยู่ต่างหากนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการนอนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญของกลุ่มของบุคคลที่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับหนังสือเล่มนี้จะเริ่มต้นแก้ไขเพื่อลบอคติและก็ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการนอนหลับนะครับการอดนอนเป็นราคาของความสำเร็จที่ใครๆที่ต้องจ่าย และก็การโต้รุ่งก็คือเหรียญตราแห่งเกียรติยศนะครับคุณ ซอจินวอนนั้นบอกว่า จะค่อยๆชี้ให้เห็นถึงผลเสียของการนอนไม่พอนะฮะโดยถ่ายทอดออกมาเป็นความรู้ผ่าน ตัวอย่างจริงแล้วก็ผู้ที่มารับการปรึกษาหรือว่ารับการบำบัดกับทางผู้เขียนนั่นเองนะครับเขาก็ได้รวบรวมเทคนิควิธีการ เพื่อให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นนะฮะเอามาฝากท่านผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันในวันนี้เขาบอกว่าถ้าอยากจะสำเร็จให้รีบเข้านอนนะครับ หนังสือเล่มนี้หากท่านผู้ฟังสนใจนะครับเป็นหนังสือในเครือของอมรินทร์ Printing and Publishing จำกัดนะครับท่านผู้ฟังที่สนใจก็ไปหาอ่านกันเพิ่มเติมได้กับนอนดีชีวิตดีนะครับ Good Sleep Good Life นั่นเอง ในหนังสือก็มี ข้อแนะนำและก็แนวทางที่จะมาแนะนำท่านผู้ฟังในเยอะทีเดียวผมขอยกมาหยิบยกมาเป็นบางตัวอย่างบางหัวข้อบางเรื่องราวก็แล้วกันนะครับที่จะนำมาฝากท่านผู้ฟังได้ติดตามกันไปกันที่เรื่องของจงยึดมั่นในสุขอนามัยการนอนหลับครับ ท่านผู้เขียนบอกไว้ว่าความลึกลับของสมองนั้นไม่สามารถที่จะอธิบายได้เช่นเดียวกับความลึกลับของจักรวาลนะครับถึงแม้ว่าบรรดานักวิทยาศาสตร์จะศึกษาครั้งแล้วครั้งเล่าว่าเอกภพนั้นกำเนิดขึ้นได้อย่างไรระบบสุริยะก่อตัวอย่างไรและมนุษย์มีวิวัฒนาการมาจากดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ที่ชื่อว่าโลกได้อย่างไรแต่ก็ยังมีเรื่องที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ฉันใดนะครับสมองของเราก็ยังคงมีสิ่งที่ยังเป็นปริศนาอยู่ฉันนั้นที่แน่นอนก็คือสมองของเราต้องการพักผ่อนครับและก็การนอนก็คือการพักผ่อนที่ดีที่สุดนะครับ รากฐานของการนอนคือปริมาณของการนอนหลับที่เหมาะสมแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล และเช่นเดียวกับที่ทุกคนมีนิสัยการกินที่แตกต่างกันเราทุกคนมีนิสัยการนอนที่แตกต่างกันเหมือนกันนะครับทำให้บางคนนั้นนอนหลับได้อย่างมีคุณภาพขณะที่บางคนก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการนอนหลับเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับการศึกษาที่ระบุไว้ว่าการกินอาหารน้อยๆส่งผลดีต่อการมีอายุยืนก็มีการศึกษาพบว่าการนอนหลับ7ชั่วโมงเป็นปริมาณที่เหมาะสมสำหรับผู้ใหญ่นะครับแต่เราก็ไม่สามารถสรุปคำกล่าวนั้นให้เป็นข้อเท็จจริงได้ทั่วไปได้เป็นเรื่องยากที่จะตัดสินว่าในแต่ละกรณีนั้นแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดแล้วก็เราควรจะเชื่อถือความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญมากน้อยแค่ไหนนะครับสิ่งที่ชัดเจนคือคนสมัยใหม่มักจะยุ่งอยู่เสมอใช่ไหมครับแล้วก็ความจริงก็คือพวกเราไม่มีเวลานอนหลับที่เพียงพอ สำหรับพวกเราที่ไม่มีเวลานอนเพียงพอไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการได้ปรับปรุงความพึงพอใจในการนอนหลับนะครับเราจึงจำเป็นต้องปรับปรุงสภาพแวดล้อมในการนอนหลับด้วยการระดมวิธีทั้งหมดเพื่อช่วยให้นอนหลับได้สนิทจึงจะสร้างสุขอนามัยที่ดีในการนอนหลับได้ ทางผู้เขียนจึงขอแนะนำกฎขั้นพื้นฐานบางประการสำหรับการนอนหลับสบายดังต่อไปนี้นะครับสุขอนามัยที่ดีเพื่อการนอนหลับครับข้อแรกทางผู้เขียนได้บอกว่าเข้านอนเวลาเดียวกันทุกวันและตื่นนอนตามเวลาที่กำหนดเมื่อตื่นนอนให้ลุกขึ้นทันทีและเปิดหน้าต่างรับแสงยามเช้าเพื่อช่วยให้รู้สึกสดชื่นนะครับ ข้อถัดไปครับข้อที่ 2 ออกกำลังกายสม่ำเสมอในตอนกลางวัน แนะนำว่าควรที่จะออกกำลังกายด้วยการเดินอย่างน้อย 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับในช่วงของเวลาที่ดวงอาทิตย์นั้นส่องแสงแล้วก็หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆก่อนเข้านอนเพราะจะไปกระตุ้นการทำงานของร่างกายให้อาจจะทำให้นอนหลับได้ยากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องขึ้นอยู่กับ ชีวิตประจำวันของเราวิถีชีวิตของเราถ้าตอนกลางวันถ้าไม่สะดวกอาจจะเป็นตอนเย็นก็ได้แต่ควรที่จะหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของก่อนเข้านอนนะครับ ข้อที่3ครับผู้เขียนบอกไว้ว่าหลีกเลี่ยงช็อกโกแลตและก็เครื่องดื่มที่มีกาเฟอีนครับเช่นกาแฟชาดำชาเขียวช็อกโกแลตร้อน น้ำอัดลมและก็เครื่องดื่มชูกำลัง ก่อนที่เราจะนอนหลับนะครับข้อถัดไปข้อที่4ครับจำกัดเวลานอนกลางวันเป็น30นาทีถึง1ชั่วโมงถ้าเวลานอนกลางวันนานกว่านี้จะทำให้ อาจจะหลับยากขึ้นในช่วงกลางคืนนะครับเมื่อรู้สึกเหนื่อยจริงๆจึงค่อยนอนกลางวันหรือว่างีบหลับเป็นบางครั้งนะครับข้อที่5ครับอย่ากินมากเกินไปในตอนเย็นการกินอาหารมากเกินไปจะทำให้กระตุ้นการทำงานของร่างกาย ทำให้หลับได้ยากขึ้นแล้วก็ควรที่จะดื่มนมอุ่นๆสักแก้วหรือว่าอาจจะทานชีสสักชิ้นนะฮะก่อนนอนจะช่วยทำให้หลับได้ง่ายขึ้นครับ ข้อที่6นะครับห้ามสูบบุหรี่หลัง1ทุ่มไม่ควรที่จะสูบบุหรี่หลัง1ทุ่มนะครับการสูบบุหรี่จะไปกระตุ้นจิตใจแล้วก็รบกวนการนอนหลับของคุณครับ ข้อที่7ไม่ใช้เตียงนอนเพื่อวัตถุประสงค์อื่นนอกจากการนอน อย่างเช่นอาจจะอ่านหนังสือหรือว่าดูทีวีบนเตียงนอนอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ควรที่จะงดเว้นหรือว่าหลีกเลี่ยงนะครับข้อที่8ไม่ควรที่จะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะจะทำให้หลับสนิทได้ยากและก็ตื่นบ่อยระหว่างการนอนหลับด้วยนะครับข้อที่9ครับหากนอนไม่หลับ หลังจากอยู่บนเตียงไปประมาณสัก10นาทีก็ควรที่จะลุกจากเตียงแล้วก็ควรที่จะลุกจากเตียงนะครับแล้วก็หากิจกรรมหรือว่าทำกิจกรรมที่สร้างแรงกระตุ้นได้น้อยกว่าปกติอย่างเช่นอ่านหนังสือหรือว่าฟังเพลงนะฮะเมื่อง่วงจึงค่อยกลับเข้าไปที่นอนใหม่ครับและข้อที่10ครับหลีกเลี่ยงการดูนาฬิกาเมื่อเข้านอนหรือว่าตื่นที่ ตอนที่ตื่นกลางดึกนะฮะไม่มีศัตรูสำหรับการนอนหลับที่น่ากลัวเท่ากับความหมกมุ่นอยู่ในการนอนหลับนะครับเราควรที่จะวางนาฬิกาให้ห่างจากห้องนอนกันเถอะนะฮะผู้เขียนบอกไว้ว่าอย่างนั้นนะครับแม้ว่าจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างแต่สุขอนามัยการนอนหลับที่ประกาศโดยทางสมาคมการนอนหลับของเกาหลีก็เหมือนกับเนื้อหาข้างต้นเลยที่ทางผู้เขียนได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับสิ่งเหล่านี้สอดคล้องกับนิสัยพื้นฐานสำหรับการนอนหลับอย่างไรก็ตามนะฮะน่าแปลกที่ว่าหลายคนกังวลว่าจะนอนไม่หลับโดยไม่ได้พยายามรักษาสุขอนามัยการนอนขั้นพื้นฐานก่อนอื่นคุณต้องพยายามรักษาสุขอนามัยในการนอนหลับครับแม้ว่าจะไม่สามารถที่จะรักษาได้ครบทั้ง10ข้อก็ตามแต่ถ้าคุณมีความพยายามปัญหาในการนอนหลับก็จะค่อยๆหมดไปนะครับและผมเชื่อว่าถ้าหากเราทำได้ตามที่ทางผู้เขียนได้กล่าวไว้ดังข้างต้นนะครับก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะนอนหลับพักผ่อนได้ดีขึ้นแล้วก็จะส่งผลดีต่อร่างกายต่อสุขภาพร่างกายของเราด้วยนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นครับผู้เขียนเขายังได้มีกฎ 3 ประการที่ช่วยยกระดับคุณภาพของการนอนเอามาฝากท่านผู้ อ่านแล้วก็ผู้ฟังด้วยนะครับทางผู้เขียนบอกว่าข้อแรกเนี่ยควรจะจัดเวลานอนแล้วก็เวลาตื่นให้ตรงกันทุกวันนะครับก่อนอื่นต้องหาเวลานอนที่เหมาะสมกับตัวเราเองก่อนแล้วก็พยายามรักษาเวลานั้นไว้ซึ่งเวลานอนหลับที่เหมาะสมของแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเรามีสภาพร่างกายที่ต่างกันปกติเวลานอนที่แนะนำก็คือ7ชั่วโมงขึ้นไปนะครับแต่ก็มีคนซึ่งอาจจะมียีนหรือว่าแม้จะนอนเพียง4ชั่วโมงก็ไม่ถือว่าน้อยเกินไปแล้วก็บางคนมียีนที่ต้องนอนวันละ8ชั่วโมงก็มีนะครับถึงจะบรรเทาอาการเหนื่อยล้าได้สำหรับข้อมูลโดยละเอียดเนี่ยท่านก็สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมในหนังสือได้นะฮะก็จะอยู่ในตอนที่2นั่นเองนะครับ เมื่อหาเวลานอนที่เหมาะสมสำหรับตัวเราเองได้แล้วนะครับต้องกำหนดเวลานอนแล้วก็เวลาตื่นทั้งต้องพยายามรักษาเวลานั้นไว้ให้เป็นกิจวัตรอย่างเช่น ถึงแม้ว่าจะอยากนอนตื่นสายในวันหยุดสุดสัปดาห์แต่ก็ควรจะตื่นตามปกติเวลาของเรานะครับแม้แต่คุณจะอดนอนมาอย่างยาวนานนั่นเองคุณอาจจะเสียดายที่ไม่ได้นอนหลับให้เต็มอิ่มในตอนนี้แต่ในระยะยาวแล้วนะครับนี่ก็เป็นทางเลือกที่เหมาะสมการทำเช่นนี้จะทำให้รูปแบบของการนอนของคุณนั้นไม่ถูกรบกวนระหว่างสัปดาห์เพราะการมีนิสัยการนอนให้เป็นเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสรุปกฎในข้อแรกนี้ก็คือต้องเข้านอนและก็ตื่นนอนตามเวลาที่กำหนดนั่นเองนะครับ ข้อที่2หรือว่ากฎข้อที่2นะครับเอนตัวลงบนเตียงเมื่อจะนอนหลับเท่านั้น เตียงนอนก็ควรเป็นพื้นที่ที่สงวนไว้สำหรับการนอนเท่านั้นนะครับการเอนตัวลงบนเตียงเพื่ออ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์มือถือหรือว่าทานของจุบกินจิบนั้นเป็นพฤติกรรมที่อาจจะไม่เหมาะสมนัก สำหรับ อาการของการนอนไม่หลับโดยเฉพาะคนที่นอนหลับยากนะครับ ดังนั้นเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยได้จดจำรูปแบบของการนอนหลับ ร่างกายต้องรับรู้ว่านอนอยู่บนเตียงเท่ากับนอนหลับนะฮะด้วยเหตุผลนี้จึงควรจัดเตียงให้เป็นสถานที่สำหรับการนอนหลับ และความสัมพันธ์ในชีวิตคู่สมรสเท่านั้นนะฮะหากคุณนอนไม่หลับเกิน30นาทีหลังจากเอนตัวลงนะให้ลุกจากเตียงแล้วก็กลับไปนอนหลังจากทำกิจกรรมอื่นที่ไม่กระตุ้นให้ร่างกายนั้นตื่นตัวและช่วยให้รู้สึกง่วงนะครับอย่างไรก็ตามครับจุดประสงค์สูงสุดของกิจกรรมก็คือเพื่อสร้างความเข้าใจว่าเตียงเป็นสถานที่สำหรับนอน ผู้ป่วยโรคนอนไม่หลับเรื้อรังครับส่วนใหญ่มักจะหมกมุ่นอยู่กับความกดดันที่ว่าตนเองต้องนอนให้หลับดังนั้นพวกเขาจึงมักจะนอนอยู่บนเตียงแม้ว่าจะนอนไม่หลับก็ตามซึ่งเป็นเพียงการยืดเวลาที่นอน เฉยๆนะฮะอยู่บนเตียงให้ยาวออกไปโดยไม่หลับเท่านั้นเองทำให้ปฏิกิริยาของร่างกายมนุษย์ที่ว่านอนอยู่บนเตียงเท่ากับนอนหลับนั้นไร้ความหมายไปนะครับยิ่งนอนอยู่บนเตียงทั้งๆที่ไม่หลับมากเท่าไหร่อาการนอนไม่หลับของคุณก็อาจจะเรื้อรังมากเท่านั้นควรที่จะพยายามลดเวลาที่อยู่บนเตียงโดยไม่จำเป็นแล้วก็ใช้เตียงสำหรับการนอนเท่านั้นให้เป็นนิสัยครับนี่คือกฎของข้อที่2นะครับที่ทางผู้เขียนเอามาฝากเราไว้ ถัดไปกฎข้อที่ 3 ครับ สร้างสภาวะที่ทำให้หลับได้ทันทีที่ล้มตัวลงนอนนะครับ พูดง่ายๆก็คือควรนอนเมื่อรู้สึกเหนื่อยในระดับหนึ่งนะครับ เราต้องบริหารจัดการกับกิจวัตรประจำวัน เพื่อให้เข้านอนในสภาวะที่รู้สึกเหนื่อยและพลอยหลับไปในทันทีนะฮะ เราจำเป็นจะต้องออกกำลังกายในระดับที่เหมาะสม สิ่งสำคัญก็คือต้องทานอาหารที่ช่วยทำให้เรานั้นหลับสบาย แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มที่มีกาเฟอีนน้อยที่สุดนะครับ สรุปแล้วก็คือเราต้องพยายามสร้างสภาวะที่ทำให้พลอยหลับไปในทันทีที่เอนตัวลงนอน แล้วก็ลดเวลาที่จะใช้ไปโดยเปล่าประโยชน์ในการพลิกตัวไปมาบนเตียง เมื่อทำได้ดังนี้ วันที่คุณจะเอาชนะโรคนอนไม่หลับก็จะได้ใกล้เข้ามาถึงแล้วล่ะนะครับ และนี่ก็คือหนังสือของวันนี้ครับที่ผมนำมาฝากท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ ดังนั้นผู้เขียนบอกว่าหากคุณฝันถึงความสำเร็จและความสุขครับให้รีบเข้านอนทันทีนะฮะ แล้วก็จงจารึกคำวลีที่บอกว่า Good Sleep Good Life ไว้ในใจเลย และจะทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐเรื่องของการนอนหลับให้ดีที่สุด จนถึงวันที่ทุกคนนอนหลับสบายครับ หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะทำให้ทุกท่านนั้นหาเวลาในการพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อสุขภาพร่างกาย เพื่อผลดีต่อสมองของท่าน ส่งผลดีต่อเรื่องของการทำงาน ส่งผลดีต่อเรื่องการเรียนของทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ และพบกันใหม่ในหนังสือเล่มหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังโซนหนังสือครับ